เจาะลึกข่าวนิติบัญญัติรอบวัน
ทันทุกข่าวสารการเมือง
รู้ทันข่าวปลอม
ตามติดเรื่องร้อนต้องรู้
กับรายการสถานีนิติบัญญัติ
กับรายการสถานีนิติบัญญัติ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการสถานีนิติบัญญัติค่ะ วันนี้เราเจอกันเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ สิบเจ็ดนาฬิกาห้านาทีเป็นต้นไปมาอัปเดตข้อมูลข่าวสารกัน วันนี้อยู่กับเราสองคน คุณณัฐเดชเอียดปุ่ม และดิฉันอรพรรณขันทองคำค่ะ
ครับแน่นอนนะครับว่าวันนี้ก็มีหลากหลายประเด็นที่นำมาฝากกับคุณผู้ฟังกันนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของกรณีที่รัฐบาลนั้นออกมาแสดงความห่วงใยประชาชนนะครับในช่วงเทศกาลตรุษจีนที่ใกล้เข้ามาแล้วเนี่ยก็เชิญชวนนะครับให้ลดการจุดธูปรวมไปถึงมีความคืบหน้าเรื่องของการประชุมพรรคพลังประชารัฐนะครับว่าจะมีการปรับเปลี่ยนอะไรบ้างนะครับเกี่ยวกับเรื่องของอ่าพรรค
ค่ะ
จุดยืนต่างๆเนี่ยเดี๋ยวก็นำมาอัปเดตให้ได้รับทราบกันครับ
อืม ส่วนความเคลื่อนไหวฝ่ายนิติบัญญัตินะคะ ก็มีในส่วนของการแถลงผลการดำเนินงาน สร้างรัฐสภาแห่งความเท่าเทียมและโปร่งใส ซึ่งทางรองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่หนึ่ง ก็ได้มีการแถลงข่าวในเรื่องนี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวจะได้ติดตามรายละเอียดต่างๆกัน แต่ก่อนอื่นอย่างที่คุณณัฐเดชบอกไว้ ช่วงนี้ใกล้เข้าสู่ช่วงเทศกาลตรุษจีน รัฐบาลนะคะ ก็ห่วงใยประชาชนนะคะ ก็ขอเชิญชวนประชาชนในการลดการจุดธูปเพื่อเป็นการลดปริมาณฝุ่นละอองจากการเผาไหม้แล้วก็ขอให้ประกอบพิธีทางเทศกาลตรุษจีนนะคะ ด้วยความระมัดระวัง โดยนายคารมพลพรกลางค่ะ รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ระบุนะคะว่าช่วงเทศกาลตรุษจีน รัฐบาลเนี่ยห่วงใยประชาชน ขอให้ประกอบพิธีในเทศกาลตรุษจีนด้วยความระมัดระวัง ดูแลความเรียบร้อยไม่ว่าจะเป็นการจุดธูปจุดเทียน การเผากระดาษเงินกระดาษทอง การจุดประทัด เพื่อลดความเสี่ยงสาเหตุเพลิงไหม้แล้วก็หากประชาชนท่านใดพบเห็นการเกิดเพลิงไหม้นะคะ สามารถแจ้งสายด่วน หนึ่งเก้าหนึ่ง ได้ทันทีด้วย นายคารมย้ำด้วยนะคะว่ารัฐบาลยังได้ห่วงใยสุขภาพอนามัยของประชาชน จากปัญหาฝุ่นละอองขนาดเล็ก พี เอ็ม สองจุดห้า ที่เกินค่ามาตรฐานหลายพื้นที่นะคะ ก็มีการเชิญชวนรณรงค์ให้ลดการจุดธูปจุดเทียน หรือว่าอาจจะเปลี่ยนมาใช้เป็นธูปไฟฟ้าด้วยก็ได้นะคะ เพื่อช่วยลดปริมาณฝุ่นละอองจากการเผาไหม้ เป็นการร่วมกันรักษาสิ่งแวดล้อมอีกทั้งยังได้แนะวิธีดูแลสุขอนามัยที่ดีด้วยนะคะ บอกว่าต้องหมั่นล้างมือให้สะอาด รับประทานอาหารที่ปรุงสุก แล้วก็เมื่ออยู่ในพื้นที่ที่มีฝุ่นควันมากๆ แนะนำว่าควรดื่มน้ำกลั้วคอบ้วนปากให้บ่อยขึ้น ส่วนสถานประกอบการบางแห่งนะคะ ที่อาจจะมีการปิดร้านนะคะ เพื่อที่จะไปประกอบพิธีในเทศกาลตรุษจีนเนี่ยบอกว่าถ้ามีการปิดร้านปิดบ้าน ก็ขอให้มีการตรวจสอบอุปกรณ์ หรือว่าระบบป้องกันอัคคีภัยให้ดีนะ แล้วก็รวมไปถึงประชาชนด้วยหากจะมีการไปประกอบพิธีต่างพื้นที่เนี่ยก็ขอให้ดูแลบ้านเรื่องของปลั๊กไฟต่างๆ ให้มีความปลอดภัยป้องกันเหตุอัคคีภัยนั่นเองค่ะ
นี่ก็ถือว่าใกล้เข้ามาแล้วนะครับกับเทศกาลตรุษจีน ต่อมาครับมาดูกับกรณีของการประชุมพรรคพลังประชารัฐนะครับทางด้านของบิ๊กป้อมหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐก็บอกนะครับว่าขอปรับโฉมพรรคให้เป็นพรรคอนุรักษ์ที่ทันสมัยพร้อมกับย้ำจุดยืนด้วยว่าพรรคนั้นไม่เอานิรโทษกรรมคดีมาตราหนึ่งร้อยสิบสองครับ
ค่ะ
พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐเป็นประธานในการประชุมสมาชิกพรรคที่ผ่านมาเพื่อเตรียมความพร้อมแผนงานของพรรคโดยได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนนะครับถึงจุดยืนของพรรคต่อการยื่นร่างพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมว่าพรรคพลังประชารัฐกำลังประชุมกันว่าจะมีความเห็นอย่างไรซึ่งตอนนี้เนี่ยก็มาปรับภาพลักษณ์ของพรรคพลังประชารัฐกันก่อนให้เป็นพรรคอนุรักษ์ที่ทันสมัย
อืม
ผู้สื่อข่าวก็ถามนะครับว่าขอให้ขยายความคำว่าอนุรักษ์ที่ทันสมัยเนี่ยหมายความว่าอย่างไร
ค่ะ
ทางพลเอกประวิตรก็ย้อนถามผู้สื่อข่าวว่าอ่ะไม่รู้หรอว่าทันสมัยนั้นทันสมัยอย่างไร
อืม
แล้วตัวผมเนี่ยทันสมัยหรือไม่
ค่ะ
เมื่อถามว่าหากมีการเสนอร่างพรบนิรโทษกรรมรวมถึงคดีมาตราหนึ่งร้อยสิบสองด้วยพรรคพลังประชารัฐจะเอาด้วยหรือไม่พลเอกประวิตรก็บอกว่าไม่เอาไม่เอานิรโทษกรรมขอให้ดูในการยกมือโหวตส่วนที่ไม่เห็นด้วยเป็นความคิดของตนคนเดียวไม่ใช่ความคิดของพรรคเพราะว่าต้องประชุมหารือกันภายในพรรคก่อนครับ
ค่ะนี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวทางการเมืองนะคะ ซึ่งช่วงหลังมาเนี่ยเราจะเห็นว่าพรรคพลังประชารัฐก็ดูนิ่งๆไปนะคะ แต่ล่าสุดก็นี่แหละค่ะ บิ๊กป้อมก็ออกมาย้ำนะคะ ว่าเดี๋ยวจะเตรียมทำพรรคเนี่ยให้เป็นพรรคอนุรักษ์ที่ทันสมัย เดี๋ยวจะต้องติดตามกันต่อละค่ะ ว่าพรรคพลังประชารัฐในแบบที่ทันสมัยของบิ๊กป้อมจะออกมาเป็นอย่างไร และนี่ก็คือช่วงแรกค่ะคุณผู้ฟังคะ ช่วงหน้าคุณณัฐเดชเห็นบอกว่ามีความเคลื่อนไหวฝ่ายนิติบัญญัติที่สำคัญเลย
ครับก็มีการแถลงนะครับผมเรื่องของแนวทางการดำเนินงานของรองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่หนึ่งที่ว่าต้องการที่จะผลักดันให้รัฐสภานั้นเป็นรัฐสภาของความเท่าเทียมแล้วก็โปร่งใสครับมีการย้อนนะครับว่าที่ผ่านมาเนี่ยได้ทำอะไรไปแล้วบ้าง
ค่ะ
และในปีนี้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ยจะดำเนินการในเรื่องไหนบ้างนะครับติดตามได้ช่วงหน้าในจับกระแสนิติบัญญัติครับ
อืม
ตามกันต่อกับจับกระแสนิติบัญญัติครับ อย่างที่บอกไว้ว่าทางด้านของรองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่หนึ่งครับ ได้มีการแถลงผลการดำเนินงานในการสร้างรัฐสภาแห่งความเท่าเทียมแล้วก็โปร่งใส แล้วก็เผยแผนเดินหน้าด้วยนะครับ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ มุ่งสร้างการมีส่วนร่วมของประชาชน แล้วก็ลดภาระงานซ้ำซ้อนของบุคลากรเพื่อความเป็นเอกภาพด้วยครับ
ค่ะ โดยทางด้านของนายปฏิพัฒน์สันติพาดาค่ะ รองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่หนึ่ง ได้แถลงถึงผลการดำเนินงานในสภาผู้แทนราษฎร ภายใต้เป้าหมายที่ต้องการสร้างรัฐสภาแห่งความเท่าเทียมและโปร่งใส โดยระบุถึงผลการดำเนินงานที่ผ่านมานะคะ รวมไปถึงเป้าหมายในปี หกเจ็ด ว่าจะขับเคลื่อนในเรื่องใดบ้าง ระบุนะคะว่าที่ผ่านมาเนี่ยได้ขับเคลื่อนเรื่องการสร้างการมีส่วนร่วมของประชาชน แล้วก็ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดี โดยเฉพาะการจัดกิจกรรมเฉลิมฉลองรัฐธรรมนูญครั้งแรกนะคะ ที่จัดขึ้นที่อาคารรัฐสภาในรอบ หกสิบหก ปี และยังมีกิจกรรมวันเด็กที่ผ่านมาที่มุ่งสร้างการเปลี่ยนแปลง และเติมเต็มประชาธิปไตยให้กับเด็กและเยาวชน ตลอดจนสร้างความตระหนักรู้และรู้สึกถึงความเป็นเจ้าของรัฐสภาแก่ประชาชนด้วยนอกจากนี้ค่ะยังมีการเปิดรับฟังความคิดเห็นร่างกฎหมายตามมาตรา เจ็ดสิบเจ็ด ของรัฐธรรมนูญ ซึ่งก็เป็นครั้งแรกนะคะที่มีการเปิดเวทีรับฟังความเห็นของกลุ่มชาติพันธุ์ การนำผู้มีอิทธิพลหรือว่า อินฟลูเอนเซอร์ ทำคลิปวิดีโอเผยแพร่มุมมองต่างๆของอาคารรัฐสภา ไม่ว่าจะเป็นแง่ของห้องประชุม สิ่งแวดล้อม สถาปัตยกรรม แล้วก็รวมไปถึงการเปิดให้ประชาชนเข้าไปสังเกตการณ์การประชุมสภาผู้แทนราษฎรด้วยโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะ การพิจารณาร่างพรบงบประมาณรายจ่าย ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในวาระที่หนึ่งนะคะ ซึ่งก็ได้รับผลตอบรับเป็นอย่างดี ประชาชนก็มีการเรียกร้องให้มีการเปิดให้เข้าไปสังเกตการณ์การประชุมแบบนี้อีก ในการพิจารณาครั้งต่อๆไปค่ะ
ครับ ซึ่งทางด้านของรองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่หนึ่งก็บอกมานะครับ บอกว่าการที่จะเปิดสังเกตการณ์ในครั้งต่อไปเนี่ยคุณอรพันธ์คุณผู้ฟังครับ
ค่ะ
ก็มองว่าอาจจะเปิดในช่วงของการอภิปรายไม่ไว้วางใจนะครับ
อา
แต่ในห่วงของระยะเวลาหรือว่าจำนวนเนี่ยเดี๋ยวจะมีการแจ้งอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่คาดว่าอาจจะเปิดให้เข้าเยอะกว่าในครั้งแรกที่มีการพิจารณาร่างพรบงบประมาณนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดี เห็นบอกว่ามีการเปิดให้ หนึ่งร้อยยี่สิบ ที่นะครับ ตอนนั้นเนี่ย
เต็ม เต็มไหมคะอืม
แป๊บเดียวเต็มนะครับ เดี๋ยวก็รอติดตามกันต่อไปนะครับเพราะว่าประชาชนหลายคนก็ให้ความสนอกสนใจในเรื่องนี้
ค่ะ อืม
นอกจากนี้ครับทาง รองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่หนึ่งเนี่ยยังกล่าวด้วยนะครับว่าในปีหกเจ็ดนี้ก็มุ่งที่จะขับเคลื่อนสร้างการมีส่วนร่วมของประชาชนเนี่ยให้มากขึ้นไปอีกนะครับโดยจะเปิดให้มีการเข้าสังเกตการณ์อ่าอย่างที่บอกไปในการอภิปรายวาระต่างๆจะเปิดรับในจำนวนที่มากขึ้นตลอดจนมีการพัฒนารายการใหม่ๆนะครับของสถานีวิทยุโทรทัศน์รัฐสภารวมไปถึงวิทยุกระจายเสียงรัฐสภาด้วยนะครับให้เข้าถึงกลุ่มผู้ชมผู้ฟังมากยิ่งขึ้นมีการจัดกิจกรรมฉายภาพยนตร์ที่ส่งเสริมทางด้านประชาธิปไตยและก็สิทธิมนุษยชนในทุกๆวันศุกร์ที่ลานประชาชนด้วยครับมีการเผยแพร่ฐานข้อมูลด้านความโปร่งใสให้ประชาชนเนี่ยสามารถตรวจสอบได้รวมไปถึงความคืบหน้าของร่างกฎหมายฉบับต่างๆก็จะมีการอัปเดตแบบเรียลไทม์ในเว็บไซต์นะครับว่าขณะนี้เนี่ยตัวร่างกฎหมายฉบับนี้ไปถึงไหนแล้วนะครับมีการเปิดแสดงความคิดเห็นอะไรอย่างไรนะครับก็จะมีการอัปเดตให้ฟังให้ชมกันนะครับส่วนข้อมูลด้านงบประมาณก็จะมีการเปิดเผยเช่นเดียวกันรวมไปถึงข้อมูลของสมาชิกรัฐสภานะครับที่จะมีการลงรายละเอียดไปเลยคุณอรพันธ์คุณผู้ฟังนะครับว่าสมาชิกรัฐสภาคนนี้อ่ะสสคนนี้เนี่ยรายละเอียดดำเนินการเรื่องอะไรบ้างนะครับเสนอร่างกฎหมายใดบ้างแล้วก็มีการหารือในประเด็นอะไรบ้าง
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
และได้รับการแก้ไขอย่างไรตรงนี้ก็สามารถที่จะเข้าไปตรวจสอบกันได้นอกจากนี้นะครับก็ยังมีในเรื่องของการสร้างการพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนทำงานในสภาผู้แทนราษฎรด้วยนะครับที่ได้ดำเนินการไปแล้วเนี่ยก็มีในเรื่องของการสร้างห้องให้นมบุตรสำหรับบุคลากรนะครับที่อยู่ในช่วงที่มีลูกอยู่แล้วก็อาจจะไม่สะดวกที่จะต้องแบบให้นมบุตรไปด้วยทำงานไปด้วยก็จะมีพื้นที่รองรับในส่วนนี้นะครับรวมไปถึงการมีตู้กดน้ำสำหรับประชาชนสื่อมวลชนแล้วก็สมาชิกรัฐสภานะครับตรงนี้เนี่ยก็มุ่งหวังเพื่อที่จะลดการใช้พลาสติกนะครับตามนโยบายรัฐสภาสีเขียวด้วยการสนับสนุนให้มีการใช้รถไฟฟ้าหรือว่ารถ
ค่ะ
อี วี สำหรับเจ้าหน้าที่ในการลาดตระเวนนะครับของเจ้าหน้าที่ตำรวจรัฐสภาที่ตรวจดูความเรียบร้อยบริเวณรอบอาคารรัฐสภาด้วย
ค่ะ
แล้วก็ยังมีการเปิดให้มีระบบแจ้งข้อบกพร่องต่างๆหรือว่าหากพบเห็นอะไรชำรุดหรือรอยรั่วตรงไหนอ่าทุกคนที่อยู่ภายในรัฐสภาเนี่ยสามารถที่จะสแกน คิว อาร์ Code แล้วก็แจ้งรายละเอียดสิ่งที่พบเห็นไปได้เลยเพื่อสามารถที่จะดำเนินการซ่อมแซมแก้ไขได้อย่างทันท่วงทีนอกจากนี้แล้วนะครับก็ยังบอกด้วยว่ายังมีการ
ค่ะ
พิจารณาเรื่องของโครงสร้างข้าราชการ แล้วก็ต้องการที่จะลดงานซ้ำซ้อนของข้าราชการเพื่อประสิทธิภาพการทำงานให้มันเป็นเอกภาพมากยิ่งขึ้นด้วยครับ
ค่ะ
เดี๋ยวมีเสียงนะครับจากทางด้านรองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่หนึ่งไปรับฟังกันครับ
เรื่องที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ย มีทั้งเรื่องที่จะสังเกตเห็นว่าเป็นเรื่องที่เราทำได้เลยนะครับ แล้วก็หลายอย่างจำเป็นต้องมีการแก้ไขใหญ่ เพราะฉะนั้นครับตอนนี้ผมอยากจะมีความยินดีนะครับ ที่จะบอกทุกท่านว่า ทางประธานรัฐสภานะครับ ได้ดำรินะครับ ให้มีการตั้งกรรมการปรับปรุงโครงสร้างข้าราชการรัฐสภา นะครับ นี่จะเป็นการปรับปรุงโครงสร้างครั้งใหญ่ นะครับ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า นะครับ ตอนนี้มันมีหลายโครงสร้างมากของสภาผู้แทนราษฎรและวุฒิสภาที่ซ้ำซ้อนกัน นะครับ หลายคนถามผมว่าทำไมสำนักประชาสัมพันธ์ต้องมีสองสำนัก ทำที่ประชาสัมพันธ์งานของรัฐสภาเดียวกัน ถูกไหมครับ ทำไมต้องมีฝ่ายอาคารสถานที่สองชุด แล้วห้องตรงกลางใครดู ใช่ไหมครับ นี่เรียกว่าความซ้ำซ้อน เราจะลดความซ้ำซ้อนลงโดยการตั้งสำนักเลขาธิการรัฐสภาที่เป็นตำแหน่งใหม่นะครับ เพื่อที่ตำแหน่งเลขาธิการรัฐสภาจะสามารถรับผิดชอบงานที่เกี่ยวข้องกับทั้งสองสำนักได้อย่างเป็นเอกภาพ นอกจากนั้น มีอีกสองสำนัก นะครับ ที่เราคิดว่าจำเป็นที่ต้องฟื้นฟูและสร้างให้มีคุณภาพทัดเทียมกับมาตรฐานสากล สำนักที่หนึ่งคือสำนักกฎหมาย นะครับ เราจำเป็นที่จะต้องให้เห็นสำนักกฎหมายของรัฐสภามีความทัดเทียมกับกฤษฎีกา เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราศึกษาคือการตั้งสำนักงานเลขาธิการนิติบัญญัติขึ้นมา เพื่อที่เราจะใช้ผู้คนที่มี skill สูงขึ้นนะครับ ผู้คนที่มากขึ้นในการสนับสนุนงานด้านนิติบัญญัติ เพื่อไม่ให้เราจำเป็นที่จะต้องฟังองค์กรอื่นในเรื่องของนิติบัญญัติมากจนเกินไป
ฟังแบบนี้นะคะก็จะเห็นว่าเป็นการขับเคลื่อนรัฐสภาโปร่งใสสมรรถนะสูงด้วยนะคะ ยกระดับการทำงานให้ทัดเทียมสากล ขณะเดียวกันก็ได้ให้ความสำคัญในเรื่องของบุคลากรนะคะ ในการสร้างสภาพแวดล้อมที่ทำงานให้รู้สึกว่าทำงานแล้วมีความสุขคุณณัฐเดช
ครับ
เอาละค่ะนี่ก็เป็นเรื่องของผลงานการดำเนินงานสร้างรัฐสภาแห่งความเท่าเทียมและโปร่งใส คราวนี้ปิดท้ายกันที่การยื่นกฎหมายนะคะ โดยกลุ่มทำทางยื่นกรรมาธิการสาธารณสุข ขอให้ติดตามกฎหมายทำแท้งให้ครอบคลุมและเข้าถึงได้ง่าย โดยทางนายแพทย์ทศพรเสรีรักษ์ สสเพื่อไทย ในฐานะที่เป็นประธานกรรมาธิการการสาธารณสุขสภาผู้แทนราษฎรค่ะ ได้รับหนังสือนะคะจากตัวแทนกลุ่มทำทางที่ขอให้ตรวจสอบติดตามการดำเนินงาน แล้วก็ยังให้ข้อเสนอแนะต่อกระทรวงสาธารณสุข ในการเพิ่มจำนวนสถานบริการทำแท้งปลอดภัย โดยนางสาวสุพีชาเบาทิพย์ซึ่งเป็นตัวแทนกลุ่มทำทางเนี่ยบอกว่าแม้ว่าปัจจุบันกฎหมายจะอนุญาตให้ทำแท้งได้แล้วนะคะแต่ว่าในทางปฏิบัติประชาชนที่ประสบปัญหาตั้งครรภ์ไม่พึงประสงค์และต้องการเข้าถึงการบริการทำแท้งที่ปลอดภัยเนี่ยยังคงเข้าถึงบริการยุติการตั้งครรภ์ตามกฎหมายได้ยาก จึงขอเสนอให้คณะกรรมาธิการช่วยติดตามผลการดำเนินงานของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพิ่มจำนวนสถานบริการยุติการตั้งครรภ์ที่ปลอดภัยให้ครอบคลุมทั่วประเทศให้ประชาสัมพันธ์ข้อมูลแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องสิทธิสุขภาพในการเข้าถึงบริการยุติการตั้งครรภ์อย่างปลอดภัยโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายนอกจากนี้ควรมีการกำหนดมาตรการในการแก้ไขปัญหาการเข้าไม่ถึงบริการยุติการตั้งครรภ์ที่ปลอดภัยการจัดทำข้อมูลสถานการณ์การทำแท้งของประเทศตลอดจนการดำเนินการเพื่อการสร้างความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับการยุติการตั้งครรภ์ด้วยค่ะ
ครับซึ่งด้านนายแพทย์ทศพรก็กล่าวนะครับว่าเรื่องของการทำแท้งสมัยก่อนเนี่ยเป็นเรื่องที่ลำบากมากๆเราจำเป็นต้องมีการอนุญาตให้สุภาพสตรีเลือกได้ว่าตนนั้นจะตั้งครรภ์ต่อหรือว่าจะยุติการตั้งครรภ์ซึ่งจะต้องคำนึงถึงเรื่องความปลอดภัยด้วยจึงจำเป็นจะต้องได้รับการดูแลโดยแพทย์แต่จากที่ทราบปัญหาเนี่ยคือยังเข้าไม่ถึงบริการดังกล่าว
ค่ะ
ดังนั้นทางกรรมาธิการสาธารณสุขก็จะเชิญทางด้านของกระทรวงสาธารณสุขสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติและผู้ที่เกี่ยวข้องนั้นมาปรึกษาหารือแล้วก็จะเชิญกลุ่มที่ได้มายื่นหนังสือนะครับมาประชุมร่วมกันด้วยเพื่อส่งต่อเป็นนโยบายไปยังรัฐบาลหรือว่ากระทรวงสาธารณสุขต่อไปด้วยครับ
เอาละค่ะและสำหรับช่วงสุดท้ายของรายการวันนี้กับ Check It Out พาคุณผู้ฟังไปตรวจสอบกันหน่อยจริงหรือไม่ที่ว่ากินแล้วนอนทำให้เกิดโรคมะเร็งหลอดเลือดติดตามช่วงหน้า Check It Out ข่าวปลอมต้องหยุดค่ะ
กินแล้วนอนทำให้เกิดโรคมะเร็งหลอดเลือด ใช่เรื่องจริงหรือไม่ มาตรวจสอบข้อมูลด้วยกันได้ใน Check It Out ข่าวปลอมต้องหยุด ตามที่มีการส่งข้อมูลเรื่องกินแล้วนอนทำให้เสี่ยงต่อการเกิดโรคมะเร็งหลอดเลือดนั้น ทางศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมได้ดำเนินการตรวจสอบข้อเท็จจริง โดยสถาบันมะเร็งแห่งชาติ กรมการแพทย์ กระทรวงสาธารณสุข พบว่าประเด็นดังกล่าวนั้นเป็นข้อมูลเท็จ สถาบันมะเร็งแห่งชาติกรมการแพทย์กระทรวงสาธารณสุขชี้แจงว่า ยังไม่มีหลักฐานที่ยืนยันแน่ชัด ว่าการกินแล้วนอนเสี่ยงเกิดเป็นโรคมะเร็งหลอดเลือด ซึ่งพฤติกรรมกินแล้วนอนเป็นพฤติกรรมที่ส่งผลกระทบต่อสุขภาพหลายด้าน โดยเฉพาะอาการแสบร้อนกลางอก อาการกรดไหลย้อน อาการเหล่านี้เกิดจากภาวะที่หูรูดบริเวณส่วนปลายของหลอดอาหารทำงานผิดปกติ ทำให้กรดหรือน้ำย่อยภายในกระเพาะอาหารไหลย้อนกลับขึ้นไปในบริเวณหลอดอาหาร ส่งผลให้เกิดการระคายเคืองและอักเสบเรื้อรัง บริเวณหลอดอาหาร และบริเวณกล่องเสียงได้ นอกจากนี้พฤติกรรมกินแล้วนอนอาจส่งผลให้เกิดโรคอื่นๆตามมา เช่น โรคนอนไม่หลับ โรคอ้วน โรคกรดไหลย้อน อาจทำให้ผู้ป่วยเข้าใจผิดได้ว่าเป็นโรคกระเพาะอาหาร เพราะมีอาการคล้ายกัน แต่สาเหตุสำคัญของกรดไหลย้อนเกิดจากการทำหน้าที่ของกล้ามเนื้อหูรูด ส่วนล่างของหลอดอาหารหย่อนตัว น้ำย่อยหรือกรดสามารถไหลย้อนขึ้นไปที่หลอดอาหารได้ จากปกติที่ร่างกายของคนเราเมื่อกลืนอาหารลงไปแล้ว หูรูดจะทำหน้าที่คล้ายตัวเพื่อเปิดทางให้หลอดอาหารไหลผ่านลงไปในกระเพาะอาหาร เมื่อผ่านลงสู่กระเพาะอาหารแล้ว หูรูดจะหดรัดเพื่อปิดกั้นไม่ให้น้ำย่อยในกระเพาะอาหารไหลย้อนขึ้นไปที่หลอดอาหาร คล้ายประตูกันไม่ให้อาหารหรือกรดต่างๆไหลย้อนเข้าไปในหลอดอาหาร อาการของกรดไหลย้อนมีตั้งแต่กลืนลำบาก กลืนแล้วเจ็บคอ อาเจียนบ่อย น้ำหนักลด อาจอาเจียนเป็นเลือด หรืออาการซีด หากปล่อยไว้เป็นระยะเวลานานจะกลายเป็นเรื้อรัง พบภาวะแทรกซ้อนต่างๆ ทำให้หลอดอาหารส่วนปลายมีการเปลี่ยนแปลงของเซลล์ ซึ่งอาจนำไปสู่การเกิดเป็นมะเร็งในหลอดอาหารส่วนปลายได้ในอนาคต จึงอาจเป็นไปได้ว่า เมื่อปรับเปลี่ยนพฤติกรรมกินแล้วนอนบ่อยๆ ทำซ้ำเป็นประจำทุกวัน จนเกิดกรดไหลย้อนขึ้นมา อาจนำสู่โรคมะเร็งหลอดอาหารส่วนปลาย ไม่ใช่โรคมะเร็งหลอดเลือด วิธีป้องกันและแก้ไขที่ดีที่สุด คือการปรับเปลี่ยนพฤติกรรม ลดการบริโภคที่ไม่เหมาะสม ลดของมัน ลดการดื่มชากาแฟ น้ำอัดลม ไม่กินช็อกโกแลตมากเกินไป งดสูบบุหรี่ รับประทานอาหารให้เป็นเวลาครบทุกมื้อ มื้อละไม่ต้องมาก แต่พออิ่ม เพื่อให้มีอาหารในกระเพาะอย่างสม่ำเสมอ ร่างกายจะย่อยอาหารได้หมด และเว้นระยะเวลาการรับประทานอาหารและการนอนให้ห่างกันอย่างน้อย สองถึงสาม ชั่วโมงบทสรุปของเรื่องนี้คือ พฤติกรรมการกินแล้วนอนเป็นพฤติกรรมที่ส่งผลกระทบต่อสุขภาพหลายด้าน แต่ยังไม่มีหลักฐานที่ยืนยันแน่ชัดว่าการกินแล้วนอนเสี่ยงเกิดโรคมะเร็งหลอดเลือดได้
ครับและทั้งหมดนี้คือรายการสถานีนิติบัญญัติในวันนี้ครับกลับมาติดตามข้อมูลข่าวสารกับพวกเราสองคนได้ใหม่ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาห้านาทีถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีวันนี้คุณอรพรรณ ขันทองคำและผมณัฐเดช เอียดปุ่มลาคุณผู้ฟังไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ